สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับบ่าวนุกโคกไฮ่นา มื้อนี้ก็มาแก้ปัญหาครับพี่น้อง ก็เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับ ด้วงแรดระบาดอยู่ในสวน ก็เนื่องจากว่ามันมีแหล่งเพาะพันธุ์พี่น้อง นี่ครับ แหล่งเพาะพันธุ์ก็คือต้นตอที่เฮาได้กำจัดไป ได้พ่นยาไป พอหลายเดือนต่อมามันก็ผุเน่าเนาะพี่น้อง พอผุเน่าเข้าไปความชื้นได้ก็ศัตรูตัวร้ายก็คือด้วงแรดสิมาวางไข่พี่น้อง ทั้งด้วงแรด ด้วงงวง แมงงวงนะครับ สิมาวางไข่ ดังนั้นเฮาก็ต้องหาวิธีการในการป้องกันหรือกำจัดตัวอ่อน กำจัดตัวอ่อนมันที่ต้นเหตุ เวลามันวางไข่ในดินเนาะพี่น้องนะครับ พอวางไข่ในขุยนะครับ บ่ว่าสิเป็นขุยปาล์ม หรือว่าเศษหญ้ากองหญ้าที่มันเน่านะครับ มีความชื้นเหมาะสม มันก็สิทำการวางนะครับ ศัตรูก็มีทั้งนี่ครับ เขาเอิ้นว่าแมงงวงช้างติ แมงอีหยังนี่แหละครับ นี่ครับ ที่มันสิเข้าไปกัดกินเนื้อเยื่อตรงบริเวณโคนยอดของปาล์ม อันนี้บ่แม่นด้วงแรดครับ อันนี้สิเข้าไปวางไข่อีกชั้นหนึ่ง หลังจากที่ด้วงแรดเจาะเข้าไปแล้ว มันก็สิใส่ฮูนะครับ ใส่รูหรือฮูนี่แหละบ้านเฮานะครับ ไปวางไข่ คันด้วงแรดบ่เจาะมันก็วางไข่บ่ได้พี่น้อง มันเจาะบ่เป็นแมงอันนี้นะครับ บาดนี้มาเบิ่งด้วงแรด ด้วงแรดนี่ ด้วงของมันสิมีลักษณะแบบตัวใหญ่เลยล่ะพี่น้องนะครับ ที่ผม เดี๋ยว นี่ครับ ลักษณะของตัวที่มันโตเต็มวัยแล้วนี่ครับพี่น้อง มันก็สิมีลักษณะแบบนี้ครับ มีเขาด้วงแรดนะครับ ก็คือแมงคามบ้านเฮาพี่น้อง เวลามันเจาะเข้าไปวางไข่นะครับ มันก็สิค่อยๆเติบโต เจริญเติบโต นี่ครับ คือด้วงที่มันกำลังเจริญเติบโต พอมันใกล้สิเป็นตัวเต็มวัยแล้วพี่น้อง มันก็สิมีลักษณะใหญ่แบบนี้ครับ ใหญ่ๆ นี่ครับ หลังจากที่มันได้ระยะฟักโต มันก็สิไปเจาะปาล์ม กัดใบปาล์ม กัดยอดปาล์ม จนว่าเหียนโคโลแล้วพี่น้องนะครับ เจาะกินต้นเล็กต้นน้อยที่เฮาปลูกใหม่คือกันนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายยอดที่มันทำลายเสียหาย เอาตอนนี้มาเบิ่งวิธีการในการป้องกันกำจัดแบบถอนรากถอนโคนพี่น้อง โดยขั้นแรกเลยนะครับ ให้พี่น้องหากองเศษวัสดุที่มัน ทับถมกันนะครับ มีความชื้นพอสมควรนะครับ อันนี้เผอิญว่าผมได้เอาจอบนะครับ ขุดบริเวณเปลือกที่มันผุพังแล้วนะครับ ตอเก่าที่มันผุพังออกมานะครับ แล้วบาดนี้ผมก็สิโรยเชื้อรา เชื้อราเขียวพี่น้อง ซึ่งเป็นเชื้อราที่ใช้กำจัดพวกด้วงประเภทนี้ ชื่อมันก็คือเมทาไรเซียมพี่น้อง นี่ครับ 400 กรัม ผมสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตประมาณ 200 อันนี้ 500 กรัมครับ ประมาณ 200 กว่าบาทพี่น้องนะครับ วิธีการก็คือ เมื่อเฮาได้นะครับ ได้ตัวผุพังของมันนี่นะครับ หรือเศษหญ้าเศษขี้งัวขี้ควายนะครับ ที่มีความชื้นเอามากองทับถมกัน หดน้ำให้มันมีความชื้น ถิ่มไว้ให้มันเซาฮ้อนก่อนพี่น้องนะครับ เฮาก็โรยเชื้อราตัวนี้ครับ โรยไปเลย โรยนะครับ โรยรอบกองวัสดุนะครับ หรือว่าขี้ขุยมะพร้าวนะครับ ขี้แกบ ขี้เลื่อย ขี้งัว ขี้ควาย ที่ทับถมกันไว้นะครับพี่น้อง ขุดออกมาแบบนี้ บาดนี้ก็แล้วแล้วก็ เฮาก็ใส่ตามปริมาณนะครับ ความใหญ่ของกองเศษวัสดุ แล้วก็ผสมครับ บัดนี้ใส่จอบ เคลียร์เคลียร์ผสมพี่น้องนะครับ เคลียร์ผสม ผสมไปเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ครับ ไต่ง่อมๆ อยู่นี่ ตัวนี้ก็เจาะกินคือกันได้พี่น้อง กำจัดไปเลยครับ ใส่ไฟอย่างเดียวครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเนาะ ผสมเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ทำการหดน้ำพี่น้องนะครับ พอหดน้ำแล้วแล้วนะครับ ผสมพูนดีๆ ครับ จนว่ามันบ่เห็นเศษเนาะ แล้วบาดนี้เฮาก็หดน้ำ พอหดน้ำเรียบร้อยแล้วก็ หาใบปาล์มใบไม้มาปกทางเทิง บ่ให้มันถืกแสงแดด รักษาความชื้นไว้ตลอดพี่น้องนะครับ แต่ว่าบ่ให้เปียกคักเด้ครับ เอาพอชื้นๆ แฉะๆ นะครับ ด้วงสามารถที่สิเข้ามา วางไข่ได้ แล้วก็เดี๋ยวผลเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เอา สำหรับตอนนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยพ้อกันในช่วงที่มันกำจัดด้วงเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมสิถ่ายให้เบิ่ง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ